LN พี่สาวบวกแปดนะเจเปิดได้นะมันเทวุฒอะ
ห้าหนึ่งหกแปดนะ
มันหลักอะ
เฮ้ย
เฮ้ยล้านละเก้าแสนล้านเลยนะ
เก้าแสนเก้าแสน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโคตรโหด
ออสเตรเลีย ปีกซ้าย ใครวะอู้
เออเออเออ
อู้อู้
เฮ้ยพี่เต๋าตัวอะไรวะ
ตัวนี้ยังโหด
เฮ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เหรอแมนซิตี้ ใคร โอ้
อินกาอากินกาอินกาจี้อาคันจี้ลานล้านอาคันจี้
ว้ายล้านล้าน
อาคันจี้
นามาคาริน่าครับโทษที
ล้านล้านแตก
ล้านล้านแตกครับผม
วู้ฮู้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเตา XFC Online ครับ กลับมาอีกครั้งครับ นี่
โอ้
เอ้ย
เอ้ย
เข้ามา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 
เอ้ย อืมอืม
เจแปนนะฮะตอนนี้สูงมากแล้วนะครับ สวัสดีทักทายหน่อย สวัสดีครับอ่ามห้าแล้วนะฮะตอนนี้ มาวันนี้เรากิจกรรมอะไรพี่เจ
ใช่
Token Collection แล้วกิจกรรมใหม่ เออ เราจัดไปเท่าไหร่ดีสองหมื่นเลยไหม
ได้
สองหมื่นเลย ยืนยัน ยืนยันครับไป โอเค เราเปิดแบบไหนดีอะร้อยครั้งหรือว่าเอ้ยต้องเลือกรางวัลก่อนใช่ไหมเอาอะไรดีพี่เจซ้ายสุดหรือว่า
ต่างกันต่างอะไรอะ
ต่างกันที่ปี
ซ้ายเลยซ้าย L N
เอ้ยแต่มันอันนี้ไม่มีบวกสามไงเอาซ้ายสุดแล้วกันเนาะ
ได้
โอเคครับ อ่ะ ไปสองร้อยเลยเนาะสองร้อย
หกใบโอ้ยฮึบฮึบเฮ้ยฮึบไม่ได้ อ่ะ ครบแล้วอ้าวครบแล้วเหรอ ใช่ โอเค แล้วรับรางวัลข้างล่างก่อน รับรางวัลข้างล่างก่อน
โอเค โอ้โห ดูดิ คนแรกเยอะมากอะอ่ะ เจมา พี่เจมานั่งตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้เจเปิดนะครับ วันนี้
เฮ้ย เฮ้ย นี่
ได้ มา ตรงนี้แสงไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ ไปเจมาตรงนี้ลุยต่อครับมา
สองร้อยไปเลย เฮ้ย ยังไม่ครบ โอเค ครบแล้ว ได้มาแค่สิบสี่ตัวนะ โอ้โหแม่งโคตรน้อย อะไรเนี่ย เฮ้ยไอคอนนี้ไอคอนไอคอนนี้ไม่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 ค่อยว้าวแล้วอะเจ็ดอืมอะไรครับเนี่ยฮึบฮึบเฮ้ยไม่เจ๋อไม่ได้ไม่ได้
มา
เหลืออะไรอะยังไม่ได้เลยอะรับไปก่อน
เอ้ย เกินไปอ่ะ
หลอกรับก่อน
นี่นะหลอกรับ นี่กันเลยเอาเนี่ยเหรอเผื่อจะได้ให้สองห้าครั้งหลอกรับก่อนเริ่มใหม่ปึ๊บเออเฮ้ยเออสองที
อุ้ย
เอ้ย ทีเดียว
อุ้ย
เอ้ย เอ้ย อยากสุดนี้ได้ว่ะ หลอกรับ
หลอกรับ
อันนี้ก็เอาไปกลับไปเหมือนเดิมโอเคครบแล้วยังอ๋อเอาสิบเหรียญโอ้ยได้สองอันเลยเหรอ
อ่ะ เข้าเกมทีนี้เอ่อ
เจเพิ่งลงไปแล้ว
ลงอะไรครับ
นี่ถ้าแพ้คือหมดตัวเราเล่นเราเล่น
ไม่เป็นไรนะ
แอปดูลี่นี่แบบนี้
อ่ ไหนทำหน้าหล่อดิเออหน้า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 เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่หลอกหลอก
นี่ record อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมานี่เร็วมานี่เร็วมาทำหน้าทำหน้าหล่อดิในกล้อง อันนี้อันนี้ไม่ได้อัดเฮียเฮียเดี๋ยวดูหน้าเฮียโอ้เดี๋ยวโอ้มันก๊อปปี้ป่ะก๊อปปี้ป่ะไม่แสงจ้าซะเหลือเกิน
รับของกัน เมื่อกี้เราซัดไปสองหมื่นนะ
เอื้อเอื้อ
ดูซิว่าจะได้การ์ดดีหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสงโหส้มจัดเลยเหรอ
อันนี้โอเคไหม
ไม่ไม่โอเคเลยพี่ต่อลองดูอะเหมือนคนเพิ่งเหมือนคนเพิ่งเพิ่งเพิ่งออกกำลังกายเสร็จอะ
เออแต่นี้น่าดีกว่านะ
Auto white balance เลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
อันนี้มองไม่เห็นหน้าแล้วโอ้โหดำเลยเนี่ยนี่นี่นี่ดีกว่าปะนี่ก็สว่างดีน่าดูนี่ล่ะนี่เกินเกินไปไม่น่าโอเคอันนี้ก็ศูนย์จุดสามได้
อ่าได้อยู่ได้อยู่โอเคไปยังรับของไม่เสร็จอีกเหรอรอนานแท้
ยิงแล้วเห็นไหมบอกแล้วเอาทำไมเอาเอเลียนมาแทนอาโน
ใคร ใครยิง
ไม่รู้ลิเวอร์พูลยิง รอดูมันขึ้นลุยดีอาร์ส
มา รับของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดิน BP กดไงนะรับทั้งหมดกดได้ปะ
อุ้ย
มาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับห้าล้านสองไป จากห้าล้านสองเป็นเท่าไหร่
ผมได้น้อยนะน้อยใช่ไหม
ประมาณสี่แสนมา เอาใคร
เออจุ๊บ
เอาอะไรก่อนดี
เอาอันนี้เลย เอาไม่ใช่ไม่ใช่หลอกหลอก
นี่ที่ผู้ชมมาดู ลุย
มีแพ็คอะไรน่าเปิด
มีบวกแปดไหม
เฮ้ย
ไอคอนก่อน ไอคอนก่อน
อันนี้นะ
อ่าสองใบเลย
คนละใบ
เปิดสองใบเลย
ถือไอคอนมันไม่โหดนะ
เปิดสองใบไปเลย โดอ้วน ไฟลุก อานาย โอ้ยอิตาลีใครอะ
ปีโล นี่เห็นนะ
โอ้โหหมื่นเดียว
ได้คนอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่ข้างล่าง
เนสตาอิตาลีมาสองเลย ไปต่อครับหกใบไหมอันนั้นแหละมาดริดอะอ่าเก้าแปด
อันนี้เลยเหรอ
ไอ้
เรามันมันมีแต่ใบเออมีแต่บอกแปดละ
มีแต่บวกแปดแล้ว เราลุ้นไปเลยบวกแปด
นี่ดีกว่านอมินีไหมลองดูไหมหรือห่วย
เนี่ยนอมินี ไม่เอาไม่เอา
โอเค
นอมินีไม่ต้องแล้ว
จัดไป
เราไปลุ้นยี่สิบสองบวกแปดเลย เอากี่ใบครับ
ทีละใบดีกว่า
เอาทีละใบได้ จัดไป
บวกสามถึงบวกแปด
บวกสามถึงบวกแปด
ใช่
จบแล้ว
โอ๊ย ไม่มีไปเราไปต่อ เฮ้ย
ไปรู้ปะเนี่ย โอ้ยสามใบเลย
ฟึบอันนี้ของดี
ดูดิว่าหกใบนี้ได้เท่าไหร่ Oh my god เอ่อ ต้องเป็น stat น้อยๆก่อนไหม
นี่ห้าถึงแปด
อันนี้ที่เราได้เปิดจาก
เอาเหรอ
อันนั้นไง
แต่นี้มันหนึ่งร้อยหนึ่ง
บวกแปดแน่ๆ
นี่บวกแปดแล้วนะโคตรโหดสองที
เอานี่เอานี่เอานี่อ่าเดี๋ยวอันนี้ก่อน เออ stat ร้อยเนี่ย
สามถึงแปด
เออคนละใบ
คนละใบ
มาหมายแรกครับ ค้าง ไฟลุกแล้ว
โอ้ย
เจบวกสาม
โซโซ
โอ้หมายต่อไปครับ ไฟลุกครับ เยอรมัน ปีกขวา ดอร์ทมุนด์ใคร
ใคร อเดยมี่
โอ้ยบวกเจ็ด
อุ้ยถ้าบวกแปดน่าจะวิ่งเร็วนะตัวนั้น
แต่ stat น้อยนะร้อยสิบสามอ่า ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มันจะมีเก้าสิบอันนั้นนะอ่าใบสุดท้ายที่เราได้มา ที่เจเลือกใบนี้
ฟึบ
ไม่มีสูตรเหรอเดี๋ยวนี้ไม่มีสูตรเหรอ
ไม่มีสูตรแล้วมันอัปเดตป้ายมาสักนี่สูตรเนี่ย
เอ้ยไฟลุกว่ะ
เฮ้ย
เดนมาร์ก CM อีเซนสปอร์ไลท์
ใคร เฮ้ย อิเล็กเซนโอ้
โอ ยบว้กเจ็ด
ยบวกเจ็ด
นี่บวกแปดเรายังไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกเลยไม่เราเน้นตัวตัวของจริง
เหรอ
เน้นแบบตัวสุดท้าย
เอาอะไรดีครับยี่สิบสี่ทีเอาได้ได้
TOTY การันตี หรือลองนี้ไหมร้อยสิบสองบวกเผื่อได้ตัวจริง
ได้ดิ อ่าได้ได้ได้ร้อยสิบสองบวกเหรอ
ใช่
stat มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ได้พีอย่างเยอะ
สามใบเลยไป ไฟลุกไป
อ่า
ไม่พออ่ะขายก่อน
เหมือนจันใจ
ขายก่อน
ยังไม่ได้มีไหมไม่มีนะต้องดูราคาต้องมีรอเก็บไว้เก็บไว้ทำไมไม่รู้ต่อไปอ่าขายไปแล้วแล้วเมื่อกี้อ่าขายขายอ่าได้ยิบขายอย่างไรขายอีก
สองหมื่นบาทนะ วันนี้เรายังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะ เอาอะไรดีครับ เอาอะไรเอาอะไรลุยต่อครับมา จะเอาตัวไหน
อาริลัน
อ่ะ มา คนละใบ
เฮ้ยเรายังไม่ได้เปิดอันนี้เลย
ไอ้ไม่เป็นไรลุ้นก่อน ต้องเลือกไหมครับ
นี่
ออกร้อยสิบสอง ไป ไฟลุก
เฮ้ยวินิซิอุสได้เอียได้ตัวจริง
ใคร
เอาตัวปลอม
นอมินี
อ๋อ ได้ตัวปลอม นอมิเนีย
นอมินีคือสำรองใช่ไหม ไม่ได้ติด
เอ้ยเมื่อเมื่อกี้ราคา
ไม่ได้ติดทีมสองหมื่นใบต่อ
ตัวปลอม นี่ตัวจริงเดี๋ยวที่ดาว
ต้องคัดไหม
ต้องคัดเราเราจะโมซาร่า มันมันต้องคัดเดี๋ยวมีตัวคัดปะ
ไป ไม่มีกี่ตัวลองลองลองกดดูสิ
กดดู
มีโกไงอาริซอน แต่มันไม่ได้เข้ามา
โรดี้ไม่ต้องเอาหรอก เอาเทนเดือ
อันน่ะนะมีใครอีก
เฮ้ ย
มีอาริซอนอ่าโอเคไม่ขายได้แฮร์รี่เคนไม่มีเรามีบวกแปดแล้วไม่เอาปอโตดีกว่าชอบไปลุย
อลิซอนความไอเอ้ยไม่ใช่ซาร่าดิเฮ้ยเทนด้วยเทนเทน
เพิ่งเอาเข้ามาใช่ไหม
มันมันล็อกอยู่แล้วอะมันเอาตัวแบบพวกแบบ stat น้อยๆให้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
มันให้ตัวแบบ stat น้อยๆ
ไปต่อครับ เทนตัวเดิมไหม
อลิซอนซาร่าซาร่า
ฮึบ เอ้ยเกาหลีคิมินแจ
เฮ้ย คิมมินแจ
เอ้ย
โหดไหม
ราคาเท่าไหร่ห้าหมื่นสี
เอ่ มันวิ่งเร็วนะตัวเนี้ย
เอ้ย ตัวนี้ยังโหด
ร้อยสิบเจ็ดนะที่เหรอ
เออ โอเค โอเค
เนี่ย
เปิด อ่า ที่เปิดได้ อ่าห้าใบห้าใบห้าใบ เออ นี่ห้าใบก่อน คนละใบไป
ปึ๊บ
ใบแรกครับ ค้างนิดนึง กระตุกนิดนึง ใคร ไฟลุก
เอลเอสพี่สาวบวกแปดนะเจเปิดได้นะมันเทวุฒอะ
บวกห้าหนึ่งบวกแปดนะ
มันหลักอะบวกแปด
เฮ้ย
เฮ้ยล้านละเก้าแสนล้านเลยนะ
เก้าแสนเก้าแสน
บอกแล้ว
เฮ้ย
ของ
เก้าแสน
ชวยไทเกอร์เนี่ย
แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย ขอแอคหน่อย ขอแอคนิดนึง
หนึ่งสองสาม แล้วก็แบบเย่เย่เย่หนึ่งสองสามมองกล้องมองกล้องมองพี่เต๋าแล้วก็ท่านี้ท่านี้ทำหน้าแบบขิงๆหน่อยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย อย่างหาเฮ้ยเจ comeback ว่ะ
ไม่เรา
เจ comeback ว่ะ
ใช้ รูปรูปมองกล้องไม่ใช้นะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช้
หน้าม้าการิน่าตัวจริงอยู่นี่นะครับ มาแล้ว
กลับมาพร้อมกับชวายสไตเกอร์
หายไปสองปี มาแต่เสียงตอนนี้หน้าเขาใสแล้วเขากลับมาแล้วหน้าใสแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มีครับ
มาอุ้ยเก้าแสนนะจ๊ะ ใบแรก อะ เปิดต่อเลยเจ เปิดต่อเลย
ปึ๊บ
ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้บไฟลุกเยอะ
เฮ้ย
อันนี้อะไร
อันนี้ปี ปีฟานได
อะ RTN
รายการพี่เหลาบวกแปดอุ้ย
บวกแปดปะ เฮ้ย
ตกใจอะนึกว่าได้บวกแปดนะพี่เหลาปีมันแพ็คนี้มันได้บวกแปดง่ายวะ
ไปต่อ ไป ไป ลุย
เฮ้ย เฮ้ยตัวเดิมไอ้อันนี้อันนี้เป็น CM
ฮอลแลนด์ ไม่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 
ปีนี้ต้องตัวโหดหน่อยนะอุ้ย
โอ้ยมา
อุ้ย
มาเฮ้อะมาเฮ้อะไปต่อ มาพี่เจลุ้นหน่อย
เฮ้ยอุ้ย
กลางเลยวะไอ้นี่คือสองที
ไอเป็นเป็นสูตรโควิด
โอ้
สูตรโควิดเกมเกงกลัว นี่เห็นนะไอตามเป็นสูตร
เก้าแสนเก้าแสนแตกอะบอกเลย
โคตรโหด
ยังตัวทีเด็ดยังไม่ออกนะ
นี่เดี๋ยว
การ์ดเด็ดๆยังไม่ออกนะ เอาเอาเอา
ห้าหนึ่งแปดหกหกแปดแปดอันนี้
เอานี่อันนี้เออมาดริดมาดริดโอเค
ห้าหนึ่งแปด มาดริดมาดริดก็เห็นคนมีเบคแฮมมานะ
อืมสูตรไหมมีสูตรไหม
สูตรกดเล็กหนึ่ง
อ่า
ย่อมาจากโรนัลโดอ้วนเบอร์หนึ่งของโลก นี่กด spacebar สองทีปุ๊บ
เอ้ย
นี่เห็นนะ ปีไหน
สเปน โก
ใคร
โอ้ย
บวกแปดแล้ว นี่เป็นโก
เปาโลเปส คาซู ทีมอะไรเนี่ย มิลานเหรอ
ไม่รู้จัก
หายแค่หาย ยัง เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้คือเด็ดๆใช่ไหม ใช่
นี่ไง อ่าอ่าใบนี้ คนละใบมา
เป็นคนละใบ
พี่เต๋าก่อนนะ
ได้
ลุ้นนะครับ ใบนี้นะฮะ กดหนึ่งครั้งไว้ครับ ส่วนพี่เต๋าฮะรอเมาส์หายก่อน เมาส์หายแล้ว เมาส์หายยังเมาส์หายแล้วปล่อย
เฮ้ย เมาหาย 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 เฮ้ย เฮ้ย
สเปน กองกลางใครอะ
ใครอะมันคือปีอะไรอะ
RTN ใครวะ
โอ้โห
เดนิสซัวเรส
ซัวเรส นี่วิธีกดเถอะปึ๊บ
เฮ้ย เร็วเลยเหรอ ไปเร็วเลยเหรอ
อย่างนี้ได้หนึ่งล้านล้านอุ้ย เฮ้ยเซเลียเซเลีย
เฮ้ย อะไรวะ
แล้วเรามีทีเด็ดอยู่
เลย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 มันเหลือนิดเดียวละ
นี่สองอัน อย่างละสอง
อ่ะเอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
อันนี้อันนี้ อันนี้อ่อนกว่า อันนี้
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ดับร้อยนะ
แต่อันเมื่ออันเมื่อกี้ไม่ดับร้อยแต่ว่ามันร้อยแน่นอน
บวกแปดแน่นอน
อันเมื่อกี้มันบวกแปดแน่นอนเอาแต่ว่ามันอาจจะคนละปี
เหรอ เออ เราเอานี่ก่อนแล้วค่อยไปลุ้นรับร้อยทีเดียว
อ่ะคนละใบ
ขอทีแคกูต้าหน่อยครับเนี่ยทีแคกูต้านะครับผม ใครอยากหน้าขาวใสนะครับ ต้องทีแคกูต้าตัวนี้นะครับ กินมื้อละ 2 แคปซูลนะครับผม เช้ากลางวันเย็นนะครับ 2 เม็ดนะครับใครอยากผิวขาวใสนะครับ ขาวทั้งหน้าขาวทั้งตัวเลยนะครับ1ซองมี 30 เม็ดนะครับ ราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้านขวามือนะครับผมติ๊งติดต่อได้นะครับผมส่วนพี่เต๋าตอนนี้คือถือทีแคกูต้ามือซ้าย แต่นี้พี่จะให้เจถือทีแคกูต้าครับ
อ่า
ถือทีแคกูต้าไว้ คลิกที่เลขหนึ่งครับ รอเมาส์หาย
อุ้ยพลังมันเยอะจัด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมาส์หายแล้วปล่อยปล่อยยังไง
โห
ยังไง
เอ้ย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 
มาแล้วมาแล้วนี่แค่ ทีแค่ ทีแคกูต้าอังกฤษกล้อง โอ้โห แบ็คขวาใครวะ
เทนเทนโอ้โหอุ้ย
โอ้ยสองแสนสองแสนครับ
ฟูริโอฮูนาธาเนียลคาย
นายเทเนียลคลายนายเทเนียล
น่า
นายเทเนียลคลายอุ้ยโหนะ stat ร้อยสิบเจ็ดเหลืออีกชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
นี่สูตรของเจ
ยังไงฮะ
กลับด้านอ่าพลิกล็อก
กลับด้าน เออ
พลิกล็อก
กลับด้านหลัง
เฮ้ยปั๊บปุ๊บ
เอ้ยกดสองทีกดเลขหนึ่ง
กดเลขหนึ่ง เฮ้ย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 
ไปแล้ว ไปแล้ว กดสองที เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้ยโคตรโหด
เฮ้ย ออสเตรเลีย ปีกซ้าย ใครวะ
อ้า
โอ้
เออ
โอ้
เออเออ
โอ้โอ
เฮ้ย้ เฮ้ยพี่เขาตัวตัวอะไรวะอ๋อไม่ใช่
คีเวล
ชีเวล
รู้จักไหม
ชีเวล
คีเวล ตัวนี้ยังโหด
จริงเหรอ
โคตรโหดเลยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ลีด
จริงเหรอ
เจไม่ทันเหรอ
ทางเจ
คีเวล เดี๋ยวเดี๋ยว search ให้ดู search ให้ดู
คีนัววิ่งโคตรเร็ว
ตัดเลย
ถึงไม่แพงแต่ใช้ได้
แฮร์รี่คีเวล
จัดไป
เท่าไหร่เมื่อกี้สี่แสนห้าแสน
สี่แสนเก้า เราใช้เอามาใช้ เราไม่ขาย
เฮ้ยเราล้านล้านแล้วนะ เราเราแบบสองตัวรวมกันนี่ก็ล้านล้านแล้วนะ
ฮีเวลเดี๋ยวลองดูไม่ได้เปรียบเทียบจะวัดค่าพลังโอ้โหฮีเวล
ไม่ต้องบวกห้าต้องบวกไม่บวกห้าทีมเพลเลอร์อย่างโหด
อันนี้ไม่ได้เทียบกันนะ เอาจะดูค่าพลังอุ้ยนี่ก็ยิงไกลโหด
เออ
นี่เลี้ยงเอามาเลี้ยงได้เหรอ เลี้ยงจี๊ดจ๊าดคีเวล
เท้าซ้ายมี first touch ด้วยไหม
อยู่ลีอยู่ลิเวอร์พูลด้วยนี่เอ้า
ใช่เออ
โหนี่ก็ลิเวอร์พูลวิ่งอย่างช้าเอาไม่ใช่
เปิดบอลร้อยสามสิบคิมมินแจล่ะ
โห SP ยี่สิบเก้าใช่เหรอ
ราคาร่วงแล้วใช่ไหมเบบี้อ่าโอ้ยเหี้ยไปต่อ อันนี้คือสามร้อยละใบสุดท้ายละอันนี้ใบละหมื่นยังหมื่นนี่อ่าไม่ไม่ไอ้ซ้ายอ่าโอเคโอเคโอเครอดูอุ้ยต้องคันได้เหรอต้องคันไหมโอ้แหม งพอยังตอนนี้นะครับกำลังดูบอลอยู่นะฮะนี่ดูบอลอยู่นี่คุณเตะอยู่เฮ้ยโดนลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์ไม่ได้เอาอีกแล้วเก้าสิบเอาอีกแล้วเก้าสิบปีอ่อนเดี๋ยวเป็นกูกูโอ้ตัวนี้ไม่ได้ใส่เลยนะโฟเดนซอนเนี่ยโอ้โหใบละหมื่นนะครับ คุณจะมาแบบยัดไส้อย่างนี้ไม่ได้นะกาลิน่าลูดิเกอร์อะลูดิเกอร์ไม่ใส่
อยากให้พี่ก่อนใช่ไหม ตัวไหน stat ดีสุดนะไอ้ยไม่ต้องละสุดแล้วไม่ต้องละ
อ๋ออ๋ออ๋อสูตรไม่ต้อง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปจัดทีคายกูต้าด้วยนะครับ สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ 20,000 บาทอะขอเสียงกูต้าหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคนเนี่ยหลายวิวเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น subscriber ของเรานะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เจ comeback แล้ว เปิดมาก็ 9 แสนล้าน อีกตัวหนึงก็
เก้าแสนล้าน
5 แสนล้านแล้ว
ใช่
มาดูใบนี้
เดี๋ยวเปิดได้ฮาแลนด์ฮาแลนด์
มี โรดี้รูเบนดิอาสเควินเดอบรอย
วีนิซิส
อยากได้ใครเจอยากได้ใคร
อยากได้เรียเอา
เลอาเลอาคือใคร
ขอขอดู ลาฟาเอลเลย
ราฟาเอลเหรอตัวนี้เหรอ
เอาดูไม่ได้เหรอ
ดูไม่ได้ ต้องเปิดได้ก่อนถึงดูได้ มา
เอาเอาวีนี้เอาตัวแบบแพงๆอ่ะสัก
มา
สองล้านล้าน
กดหนึ่งครั้งไว้ครับ สูตรพี่เต๋าครับ กดหนึ่งครั้งไว้ เมาส์หาย เจเจถือทีแคกูต้าขึ้นมา
เฮ้ย
ปล่อยครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปครับ ไปลุกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เหรอแมนซิตี้ ใครโห
อินกาอากินกาอินกาจี้อาคันจี้ละลานอาคันจี้
ว้ายล้านล้าน
อาคันจี้
อาคันจี
อาคันจี้
นามาคาริน่าครับ โทษที
กองหลังอ่ะ
โทษที AP ยี่สิบสองครับ โทษที โอ้กูสาห์ใส่เสื้อเลสเตอร์มาเลยนะเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้ากดกระบาดออกเลยปะ
เอ้ย ออกออกเลยออก
อ่า
ล้านล้านแตกแล้วครับ
ล้านล้านแตก
ล้านล้านแตกครับผม
อันนี้กดที่ไม่โทร
ไม่โทร
แล้วเรามาหาย
รอมาหาย
เรามาจากเลี้ยว
เลี้ยวที่แคกูต้าครับถือไว้
เฮ้ย
ไปยัง
เมาหายแล้ว
ตำแหน่งอะไรครับ อยากได้ตำแหน่งอะไร ไฟลุกมา
โปรตุเกส โอ้ยอังกฤษ
อังกฤษ
โอ้โห ใคร
แบ็กซ้ายเชลซีเบนชีเบล
โอ้โห มีแล้วโอ้ยแต่ละล้านเหมือนกัน
โอ้มีแล้วอู้ มีแล้ว
เศร้าเลย มีแล้ว
แพงสุดเลยอ่ะ
อุ๊ยขายได้ปะ
เอาไปเลยขายเลย ใครอยากได้ เอาไปเลยครับ ให้ฟรี
ส่วนตัวนี้
อาคันจี้ อันนี้น่าจะเล่นดีนะบวกห้าบวกห้า
เก็บไว้ใช้
ทีมเขาเล่นต้องเป็นห้าเออ
อุ
โอ้้
ย
ย stat อย่างโหดนะครับ
ก็ส่งเข้าทีมมาเลยครับ
ส่งเข้าทีมเลยเล่นเลยฮะ
ใช่
โอเคครับวันนี้สรุปนะฮะ
คีเวล
ชวนสไตรเกอร์
อาคันจี้
เก้าแสนล้าน อาคันจี้ล้านเท่าไหร่
ชิเวล ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งชีเวลล้านหก
คีเวลห้าแสน
คี คีเวลอีกห้าแสนนี่โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย
คีเวล
สามแสนแล้วเนี่ย
สามแสน
สะไอ้สามล้านล้าน
สามล้านล้าน
สามล้านล้านนะครับวันนี้
สามล้านล้าน
โทษที สามล้านล้านฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยหน้ามาคาริน่าโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.